สวัสดีนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในรายการ KLPPKS นะฮะ วันนี้เราก็จะมา Minecraft EP EP สักอย่างอ่ะ เดี๋ยวใครทักสกาย EP 14 นะครับ EP นี้เราจะมาตกปลาลอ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 ตอนนี้เราเล่นอยู่ในเวอร์ชัน 1.4 1.5.1 นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเซิร์ฟเรายังเป็น 1.4 อยู่นะ เพราะ นะเสร็จแล้วก็ โอเคนะ เสร็จแล้วคุณ เซิร์ฟเราก็จะเป็น ยังเป็น 1.4.6 กับ 7 อยู่นะครับ จริงๆเซิร์ฟเป็น 1.6 แต่ว่า 1.17 ก็ 1.47 ก็เล่นได้นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะมา EP นี้เราจะมาตกปลา มียายไหมมี เอ้ย ขาดไปอันนึงอ่ะ โอเคนะครับ เอ้ย ทักมากได้ไหมเนี่ย อย่าทักมาก กำ งง โอ้ใหญ่พอ โอเค เดี๋ยวว่าไม้ อ้อย ถ้าทักมาอีกนะ วิธีการค้ามาก็อย่างนี้ เหมือนเป็น อะไรอะ เป็นสักอย่างช่างมันเถอะ เดี๋ยวทำน้ำ infinity กัน จะได้ไม่ต้องวิ่งมา ถามว่าทำไมผมไม่ได้เอาแบบบ่อน้ำธรรมชาติ มัน infinity นี่หว่า ก็เพราะว่า เอ้ย เอาไว้ทัก เอาไว้ดูหลังจบรายการแล้ว โอเค นะฮะ ครับ เราเล่นได้หมด อีสี โชว์ความกาก บ่อตกปลา เราจะเอา กว้าง 1 2 3 4 5 กว้าง 5 ยาว 5 1 2 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 1 2 3 4 แหก แล้วก็ทำสักสองอัน แมป ป้า ส่วน วิธีการทำนะหลายคนคง ทำแบบที่ราด ขูดให้เสร็จก่อนแล้วค่อยราดน้ำนะแต่ว่า ความจริงแล้วเราต้อง นี่ ไม่ครับ แล้วก็เทด้านตรงกลาง ยังมีอยู่ เทด้านโน้น ตรงนี้ โอเค สำเร็จ ตีสกายหน่อย เสร็จแล้ววิธีการต่อไปนะคะขุดตรงนี้1 2 3แนะนำให้คุณยืนอยู่ด้านบนนะขุด เสียงตะแวดตะแวด โอ้ย ในที่สุดเขาก็ไปแล้ว ไม่ต้องมีเสียงตะแวดตะแวด เวลานี้ก็เพิ่งทุ่ม 45นะครับ จึบจึบจึบ จึบจึบจึบ จึบ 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 จึบจึบ จึบจึบจึบ จึบจึบจึบเดี๋ยวเราก็ตัดจนกว่าจะไม่ต้องตัดละ มันใกล้ละเปลี่ยนอัน ชั่งกิโลขายได้เลยโยโยโย โยโช แล้ววิธีการตกปลานะครับก่อนอื่นคุณต้องมีบ่อนะฮะบ่อ เราขออนุญาตไปนอนกันครับ คือจำได้มีวันหนึ่งที่เรา ถ่ายแล้วมั้งแล้ว มีพวกซอมบี้มายืนหน้าบ้าน วันนั้นเราเสียวมากครับ ต่อมาคุณก็ต้องมีบ่อน้ำ บ่อตกปลา แล้วก็ ตา ไม่ต้องมีตา ต้องมีที่ตกปลาเบ็ด ต้องมีเกม Minecraft ด้วย หรือว่าคุณก็ต้องไปตก ในของจริงนะครับ วิธีการตกปลานะยืนตก สังเกต รู้สึกว่า 1.5 มันจะเป็นอย่างนี้นะ สุดยอด มันลอยได้ พระเจ้า พระเจ้า เป็นไรมากวะเนี่ย เฮ้ยชื่อ แสดงว่าครั้งนี้ต้องใช้ไอ้นี่อย่างเดียวครับ ใช้หู สมมติถ้ามันได้ยินเสียงจม Come here, come here, come here, guys. Come here, come here, come here. ลงมา โอเค ระเบิดเดี๋ยว โอเค creeper อีกตัวนึงโอ้โห ต้องช่วยอากาศแต่มันขึ้นครับ อี โอ้ย ไม่ต้องตกปลามั้งแหละ ฮ่าดีดาดีดูดีดู ดาดีโดดีดา ดีดีโดดีโด โดโดดีโดดีโด โด โดโด ดี เดเด โดโดโดดีเดเดเด โด แบทแมน ไก่ละไปโอ้โห ไม่ได้พกไฟมา ก็ดูไฟตรงนี้เลย เจอละ เดี๋ยวนะ ตะกี้ผมเห็นโคอยู่ตรงนี้ด้วยแหละ เราต้องไปตุยหลังมัน มาได้ไงเนี่ย ลงไปเลย พอเหอะ วันนี้เราก็ไม่อยากทำ อะไรมากก็ทำแค่นี้แหละ นะเจ๊ ไม่มีอะไรโตเลย ถามว่าทำไมก็ผมไม่ได้เปิดนะ นะเจอเลย นี่ นี่ เอ้า ต้องใช้ทริคนี้ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมา แค่นี้แหละ นะเจ๊ เดี๋ยวต้องมีอีกอย่างหนึ่ง ต้องทำให้เสร็จคลิปนี้ด้วย ทำไมมันไหลแค่ทางนี้ ยา ส่วนเรื่องวอลกิวในดากอนิก้านะครับ อาจจะอัพช้ากว่าคลิปนี้ เพราะมันนาน วอลแพ้ก็ไม่เป็นไรครับ กิวเราเป็นครั้งแรกที่วอลนะ แถมฝีมือคนในกิวก็ยังไม่ค่อยดี ไม่ค่อยเยอะ อู้ ไม่ธรรมดา ตรงนี้ไม่ทำบ้างละ เอาไว้เสร็จคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาทำ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ